โอ๊ย มึงเป็นบ้าอะไรเนี่ย
ทำไม
เฮ้ย
มึงจะสู้กูเหรอ
อ้าวกูไม่กลัวมึงอะ
กูก็ไม่กลัวมึงเหมือนกันนั่นแหละ
แล้ววันนี้มึงไปกินอะไรมาวะฮะ มึงมาหาเรื่องกูเนี่ย
<laughs> ไอ้เฒ่า ทำไมฮะมึงแปลกใจเหรอได้เหมือนกันนั่นแหละ
เฮ้ย มึงผลักหน้าอกกูเหรอ
เออ
กูผลักมึงมั่ง โอ้โห
แหม ทำข้าว
นี่เตะแล้วกัน ขำอะไร
ลูกเล่นเยอะนะมึงอะ
อ้าวกูมันแน่อยู่แล้ว
ไอ้เฒ่า
ทำไม
ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยกูเนี่ยลองมือลองตีนมึงมา ลองมือลองตีนมึงมาตลอด
ก็ดีแล้วไง
แต่วันนี้กูบอกเลย มึงเนี่ยไม่ต้องไปหาเรื่องใครเขาแล้วถ้ามึงอยากจะมีเรื่องอยากจะลงไม้ลงมือมานี่มากับกูตัวต่อตัวนี่มึงเข้ามาเลย
โอ้โหย มึงใช้มือฝรั่งเรียกกูเลยเหรอ
<laughs> ทำไม
มึงแน่แค่ไหนวะฮะ
ฮะทำไม
อยากจะรู้
ทำไมกูจะไม่แน่
มึงอวดดีมากเหรอ
นี่ มึงระวังไว้นะกล่องดวงใจของมึงมึงระวังไว้ด้วย
ทำไม
อย่าให้กูจับได้นะ
ทำไม
กูจะบีบแม่งเลย มึง
กูชักจะมันเขี้ยวแล้วนะ
เข้ามา
แหม
มึงเข้ามาเลย
มึงใช้สตีนฝักเรียกกูเลยเหรอ
เออทำไม
มึงจำไว้ด้วยนะ ถ้ากูไม่แน่จริงอ่ะกูไม่ได้เอามึงมาเป็นเมียได้หรอกเว้ย
โอ้โห
กูเจ็บใจคำนี้แหละกูเจ็บใจคำนี้แหละ
ปั๊บปั๊บปั๊บ ถ้ามึงได้ยินไม่ชัดนะถ้ากูไม่แน่จริงอ่ะกูไม่ได้มึงมาเป็นเมียหรอกอีนาค
ทำไม กูเถียงมันไม่ได้
มีหมัดมีมวยครับ
โอ๊ย โอ๊ยอีนาคอีบ้าโอ๊ยอีนาคโถ่
บุญนาคจะไม่ยอม
ทำไม มันทำไม
เฮ้ยตีไงตี
โอ๊ย โอ๊ย
ตี
โอ๊ย
ตี
มึงเข้ามามึงเข้ามาเลยมา
โอ้โห เอาละครับใครจะล้มครับใครจะลงใครจะขึ้น เมื่อได้จังหวะกดหัวนี่ครับ เอ้ย เตะไปหนึ่งทีสุดท้ายเอ้ย
แม่ง สู้ไม่ได้กัดเป็นหมาเลยมึงอะ ทำไม มองหน้ากูทำไมมึงมองหน้ากูทำไม
กูแค้นมึงกูแค้นมึงไง
มึงทำไม มึงอยากตายไหมมึงอยากตายไหม มึงอยากตายไหม
อีนัก
ฮะ
โอ้โห
มึงเอาไหม
กูหายใจไม่ออก
ฮะมึงกับกู
กูหายใจไม่ออก
มึงยอมกูยัง มึงยอมกูหรือยัง
กูเหม็นแต่กระแล้มึงเนี่ย